มีแต่ญาติโยมอันนั้นถึงนั้น
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนล แล้วก็ช่องแนวดีพรหมศรีวันนี้วันพระ
ไม่ใช่วันพระ
นะครับ
อันสิ้นปี
วัน
วัน
วันขึ้นปีใหม่ไทยเนาะ
วันสิ้นขึ้นปีใหม่ไทยสิ้น
ปี
ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับ
ปีหนึ่งนะมีเดือนหนึ่ง
ก็เลยมาทำบุญกันที่วัดพรหมสีดาบรรพต หายแล้วยัง
สบายดีหรือยัง
ใกล้ใกล้แล้ว <laughs> เออเอาเอาเอา
โอ้ยบ่แม่นเพิ่นให้พักผ่อนบ่
ครับ
นะเจียม
<laughs> โอ้ เดี๋ยวให้ชมทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นน้องๆภูทับเบิกเลยนะครับตรงนี้ ทางขึ้นน้องๆภูทับเบิกเลย
ว่าลันเตาเตา นึงว่าลันเตาน่าไปบ้านน้องคุณนั่นแซ่บให้ได้ใดนะ
เนินชันสูง
โอ้อันนี้เลี้ยง
ให้ท่านผู้ชมชมทางขึ้นความสวยงาม ขึ้นเนินแบบเหมือนภูทับเบิก ชันมาก พาท่านผู้ชมขึ้นสวรรค์
กำลังมา ก็ ค่อยกลับมาเอาธาตุ
ผู้บริจาคมือนี่ โอ้นี่ค่ะที่ระเบียง
พอแล้วยินวันเห็นวันนี้
เออโอเคก่อน
โอ้พี่น้องทางจังหวัดเลยจังหวัดเลย
สวัสดีครับตานวล
มาแล้วจะ
วันนี้ตานวล
กินนะ
ตานวลกินกาแฟ กาแฟแล้วก็บรรยากาศสวยมากนะครับวัดพรหมสีดาบรรพต สวยบรรยากาศสวยมาก
วิวก็งาม
อืม วันนี้ญาติจากบ้านไฮตากจังหวัดเลย อำเภอภูเรือนะครับมาร่วมทำบุญกับ กับป้าหมานสวัสดีครับป้าหมาน
ค่ะ
ครับ <laughs> ปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่ไทย
ครับครับ
โอ้สวัสดีปี ไม่เด้อ เห็นอยู่แต่น้ำรถผักนะเมื่อใดก็ได้
แล้วก็ตรงหอไป
เดี๋ยวถ้าไปจับไอ้
เมื่อวานฝนเล่นงานโต๊ะพักทั้งสามป้า
ตกเปียโพนา
<laughs> โอ้ยพายุเลยละพายุเลยละ
นี่บ่มี อืม
พายุเลย
คุณนะหลุมยักษ์
นึกว่าหลังคาบ้านจะไปซะแล้ว
เข้าคอนะ
แต่นี่บ่มีจักเม็ด
หมอนะ
เออ
หวานเนี้ย
งานก็จะไกลกันเว้ยค่าหอ
หลังจากปีนเบิดถูกแล้วนี่แล้วนะ
ปีนเบิด เว้ย
มาแล้วมันมืดเปี้ยงพูดเปี้ยงพี่อ้อมข้างอ้อมเอว
หมอ
<laughs> อืม
ห้องตาควายจะรู้อยู่แต่บ้าน เบิ่งบ่เห็นว่ามืดทางใด
ไก่ยาหมอนะมันคุณอ่ะตื้อๆแบบนั้นเข้าคอเข้าคอร้อยคุณนั่นลงค่ะ
นะโอเคครับ ครับท่านผู้ชมช่วงนี้เรามาทำบุญที่วัดพรมสีดาบรรพตนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับบรรยากาศประมาณนี้ เข้าในเข้าในเลยเข้าในอันนี้ลุงวางไว้เฉยๆดูบรรยากาศด้านใน เอานะให้มัน อันนี้ส่งน้ำ ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศด้านนอก วันปีใหม่ไทยนะครับดูดูบรรยากาศดีว่าเป็นไงบ้าง ประมาณสองโมงครึ่ง ฟ้าหลัว นี่บ้านตะนวล ข้างล่างก็จะเป็นป่าผักให้ดูค่อนข้างเยอะนะครับแถวนี้ ข้างนู้นเขาก็ปลูกผักนะครับเครื่องคูโบต้าดูดน้ำหัวสปริงเกอร์ อ่าโอเคครับ ญาติ <coughs> ญาติมาจากจังหวัดเลยครับ
อาจารย์คะพอดีลูกสาวแม่ค่ะ
อืม
มาร่วมทำบุญเลยชวนมาทำบุญด้วยแล้วทีนี้แม่ก็เลยประสงค์
อืม
จะทำบุญ
อืม
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้าบาทเป็นถวาย ซื้อ ที่ที่ดินหมอถวายที่ที่ดินนะคะถวายที่ที่ดิน
เออ ว่าไปทำอะไรว่า ลูกสาวแม่ก็พี่เราแหละ
ค่ะ ลูกลูกชายแล้วก็ลูกสาว
เออก็พูดตั้งอ้อม พูดตั้งอ้อมเลย ลูกสาวแม่ ก็พี่นะ พี่เราเองไม่ได้
แล้วคนใดลูกชาย
คนชาย
เดินเล่นอยู่ข้างนอก
เออ
ลูกชายก็ เดียวอาจารย์เลย
โอ้
อ๋อ รุ่นเดียวกัน
ไปไหนแล้วก็ลูกชาย
ให้เราแปลคือ เออ เออ แล้วครอบครัวครอบครัว
สาธุครับ สาธุครับ เนี่ยครับ มานี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเช่ เช่แม่แม่
ให้นวิเข้าถวายน้ำพร้อมกับ หลวงยายนะ
เออนั่นแหละก็มาถึง
ยายมาก เดี๋ยว แจ้งญาติโยมก่อนเนาะ คุณแม่นะคะมีความประสงค์ จะมีส่วนร่วมซื้อที่ดินถวายวัด แล้วก็ร่วมกับบุตรหลาน เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้าบาทจะได้สาธุบุญด้วยกันค่ะ
สาธุ
คุณยายมา
ยาย
ยายแก่ออกสิ้นเลยเป็นเมืองเลยโน่น
ช่วงปีใหม่ไทยทำบุญปีใหม่ไทย
พูดขึ้นมารับคนเดียวลูกรับคนเดียวกันลูก
มามาโอเค
รับรับ
ครับ
อืม
ก็มา ร่วมกันทำบุญวันนี้วันครอบครัวเนาะเออพอดีดีกัน บางคนก็อาศัยช่วงวันหยุดยาวๆกลับบ้าน พวกที่อยู่กรุงเทพทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยก็ มีเวลาหยุดหลายวันก็กลับบ้านอยากเจอหน้า ญาติพี่น้อง บางทีก็อยากมาฉลองกับเพื่อน <laughs> กับ ญาติพี่น้องนานๆเจอกันที ส่วนมากคนจะอยู่ต่างจังหวัดเยอะคนกรุงเทพจริงๆไม่มาก นานทีก็ต้อง
ครับ
แย่งกันออกมา เมื่อวานนี้แย่งกันออกมา
เอา
รถติด แต่มาเขตเราก็รู้สึกปีนี้รถไม่ค่อยแน่นเนาะไม่ค่อยไม่ค่อยมีนะ
จับแล้ว
ก็อาจจะนั่นด้วย
จับแล้วขออนุญาตขออนุญาตอาจารย์ก่อนเรียกขออนุญาตก่อนนะคะ
ระวังมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เมื่อวานก็มี
มีกรรมนะ
ญาติโยมก็มาทำบุญมาสรงน้ำพระเหมือนกันเมื่อวานพระอาจารย์ก็เตรียม ให้ พวกเราได้มีโอกาสสรงน้ำ พระพุทธรูปปกติพุทธรูปองค์นี้ก็จะอยู่ในห้องพระ ยกลงมาปีละครั้งให้พวกเราได้ โอกาสสรงน้ำพระพุทธรูปก็เป็นสิริมงคล อย่างก็เป็นช่วงนี้ก็ต้อง เอ่อ เว้นระยะกันนิดหนึ่งก็สรงน้ำพุทธรูป
เอาถุงมือถุง
ก็ถือว่าพอ
ถุงมือ
ช่วงนี้โควิด
โควิด
โควิดให้สรงพุทธรูปแทนเอาเออก็ถือว่า ถือว่าสมบูรณ์แล้วไม่เป็นไร วันพระอาจารย์ก็พาโยม เริ่ม ทำพิธีขอเข้ามาแล้วก็สรงน้ำพระเรียบร้อยแล้วเมื่อวาน วันนี้พวกเราก็กินข้าวเสร็จ ก็เข้ามา เออไหว้พระ ขอเข้ามาขอ เอออโหสิกรรมอะไรสิ่งใดที่เคยประมาทพลาดพลั้ง ต่อพระรัตนตรัยต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วก็ถือโอกาส ขอเข้ามาลาโทษ ขอพร ขอพรขอสิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นกับเราและครอบครัวมีอะไรอธิษฐานสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น ตักน้ำในขันแล้วก็ส่งน้ำพระไป นั่นแหละก็จะได้เป็นสิริมงคลกับพวกเราวันครอบครัวเองก็ได้รับพร ได้มาสรงน้ำพระนี่เป็นธรรมเนียมที่ดีนะพูดถึงมันเป็นเป็นธรรมเนียมที่ดี อย่างนั้นเราได้ระลึก ถึงสิ่งที่ ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าระลึกถึง สิ่งใดก็แล้วแต่ เราเคารพนับถืออย่างนี้ วันก็พาเขาเข้ามา พระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรา เกิดมาในพระพุทธศาสนาได้รู้จักพุทธศาสนาบางครั้งบางทีบางทีเราก็ รู้บ้างไม่รู้บ้างเจตนาบ้างไม่เจตนาบ้างก็ถือโอกาส ขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยก็จะได้ ไม่เป็นเวรเป็นกรรมติดตัวเราไปจิตใจแล้วก็จะได้สบาย มันก็ได้คล้ายๆกับว่าได้ปลดปล่อยได้ปลดล็อก สิ่งใดที่มันติดข้อง ในจิตในใจเราก็จะได้ถือโอกาส เหมือนกับสารภาพออกมา เอามันช่วยได้สิ่งไหนก็แล้วแต่บางทีเราไม่รู้หรอกว่าอะไรบ้างแต่ว่าเราได้แต่ขอขมาออกไปแล้วมันก็มันมันมันปลดปล่อย เครื่องผูกมัดบางอย่างออกไปจิตใจมันก็โล่งอย่างเงี้ยนะ ในวันครอบครัวก็
จริง
ถ้าเป็นไปได้ก็ รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ อย่าง คุณโยม <laughs> โยม โยมมีนะไม่มี ก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่สุดแล้วนะในนี้ ลูกเจ็ดหลานสิบสี่นี่ก็ไม่น้อยแล้วแหละ เนี่ยก็นั่งให้เขา รดน้ำเจ้าของบ้างเลย ให้ลูกหลานนั่นแหละ ทำที่วัดนี่แหละโยม ส่งน้ำพระเสร็จก็ขอ ขออนุญาตแม่เรานั่นแหละนั่งเก้าอี้แล้วก็หา ถังหาอะไรรดน้ำ รด เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นให้พรเรา ที่จริงพวกเราก็ทำได้นะทำได้ ขอพรผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่มีกี่คนในที่นี้ <laughs> รับเงินผู้สูงอายุเท่าไหร่ละตอนนี้ แปดร้อย
แปดร้อยค่ะอาจารย์
เออ มากสุดแล้วเนาะ
ค่ะ
มากสุดแล้วก็นั่งเป็นประธาน ลูกหลานจะได้อายุมั่นขวัญยืนเหมือนเราจะได้แข็งแรง หายากนะคนอายุแปดสิบ แล้วก็ยังแข็งแรงขนาดนี้หายาก ทุกวันนี้พวกเราอายุมันไม่ค่อยยืนกันหรอก ถึงยืนก็เจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ยพระอาจารย์ก็ไม่ค่อยสบาย
อะไร
ที่ว่าอาจารย์ปวดขา
เออช่วงที่ว่างานฉลองก่อนงานฉลองก็จะนั่งอย่างนี้ไม่ได้เลย นะนั่งอย่างนี้ไม่ได้เลยนั่งฉันข้าวไม่ได้
เฮ้ย
ต้องไปนั่งหย่อนขา โรคมันถามเริ่มมา
เฮ้ย
ส่งสัญญาณให้เตือนละ
เฮ้ย จะใจ
ต้องระวังต้องใช้ชีวิตอย่างระวังนะ
จะใจดังคำ
มันมันคล้ายๆเป็น เป็นกล้ามเนื้อหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเส้นนี่แหละ
อุกยองอม
ทำให้ตึงให้เดินนั่งลำบาก ก็ก็ดีหน่อยมีหมอมานวดมายืดเส้นให้จับเส้นให้ก็ดีขึ้น
อุก ยองอม
แต่ก็ยังต้องระวังอยู่ยังไม่ได้บิณฑบาตนะตอนนี้ ยังไม่ได้ลงไปบิณฑบาต เพราะเตือนมันก็ยังรู้สึก ปวดปวดตึงๆที่น่องที่ปลายเท้าอยู่ ก็ต้องระวังมากกว่าเดิม ว่าเออถ้าพวกเรายังสุขภาพแข็งแรงก็ขอให้ เออก็ถือว่าโชคดีในผู้ที่มี มีบุญอยู่นะสุขภาพแข็งแรงเนี่ย ไปได้มาได้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา ที่ยังหล่อเลี้ยงรักษาเราไว้อยู่ พาเรา พอไปพอมาได้ ก็ทำบุญทำความดีทำบุญกุศลเอาไว้มันจะได้ มีส่วนช่วยสร้างกำลังจิตกำลังใจของเราให้เข้มแข็งด้วย บางทีคนไม่ป่วยหรอกแต่ว่าใจไม่มีกำลังใจอย่างเงี้ยมันก็เหมือนป่วยทางใจนะ คนที่เป็นโรคจิตอย่างเงี้ยก็เหมือน อยู่ก็เหมือนคนป่วยถึงไม่ป่วยก็เหมือนป่วย มันไม่มี ความ ไม่มีความสุขในจิตในใจ นั้นเราก็ทำบุญ เข้าหาที่พึ่งอย่างนี้แหละโยมที่พึ่งทางใจ ทำบุญมันก็เกิดผลในจิตใจของเรานะไม่ใช่ว่าเราเสียสละไปทำบุญไปแล้วไม่ได้อะไร ไอ้สิ่งที่ได้มันมองไม่เห็นเฉยๆหรอกแต่มันมันมันมีอยู่ในความรู้สึกของเรา ตรงนี้ก็จะ ช่วยเราได้ ถึงโอกาสถึงเวลาบุญก็จะ มารักษาเรา บางทีป่วยแต่ว่ากำลังใจก็มี นึกถึงความดีที่เราทำแล้วเออมันก็ ฟื้นฟูกำลังจิตกำลังใจเราสู้ต่อได้ ตรงนั้นมันช่วยได้จริงๆนั้นก็ว่าผู้มีปัญญาไม่ประมาทแล้วก็หมั่นทำบุญสร้างกุศลใส่ตัวเองไว้ ปีหนึ่ง ก็หาโอกาสมาทำบ้าง ปีละครั้งก็ยังดี เออเดือนละครั้งก็ยังดีถ้าทำได้ นะ ไม่ต้องทำมากถึงขนาดอะไรมากมายทำตามกำลังของเรานี่แหละนะ ตรงนี้ก็จะเอาไปสมทบ เข้าบัญชีแล้วก็เอาไว้ ซื้อที่ดินตามความประสงค์ของเรานั่นแหละ ก็ให้ได้บุญ ตกถึงลูกถึงหลานนะทั้งตระกูลทั้งครอบครัวของพวกเราทุกคนเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็ เออมีความสุขความเจริญ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็เตรียมตัวหยาดน้ำรับพรใครไม่มีหยาดก็ไม่เป็นไร ถือขัน ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโส ยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภา ลังภวตุสัพพมังคลัง ราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาสุทิภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุทิภ วันตุเต
ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทางช่อง ภัทรวดีไฮโดรฟาร์มชาแนลแล้วก็ช่องนาดีพรหมศรีนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ถูกใจให้กับทางช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ